กล้ามเนื้อ แล้ววันนี้ค่ะ สิ่ง แล้ววันนี้ค่ะ สิ่งที่เราอะค่ะ ต้องการจะเอาออกอะค่ะ คืออะไร ไขมันจริงไหมคะ ตอนถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่แบบว่าค่อนข้างจะคุยยากคุยยากรู้ข้อมูลเราเยอะๆนะ พี่จะถามเลยสี่อย่างเนี้ย เราโฟกัสอะไรเอาออก ถ้าคนนั้นเคยกินยาลดความอ้วนมาเยอะ แล้วก็แบบอยากรู้ข้อมูลเยอะอะค่ะ เราจะถามให้เขาคิดไปด้วยว่าวันนี้ค่ะ น้ำไขมันกระดูกกล้ามเนื้อวันนี้เราโฟกัสอะไร ก็คือเขาก็จะบอกว่าเอ้าไขมันนะสิอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดบอกว่าข้อพี่ไวๆหน่อย พี่ก็จะสรุปให้เขาเลยว่าวันนี้ค่ะ องค์ประกอบคือน้ำไขมันกระดูกกล้ามเนื้อ แต่วันนี้เราโฟกัสที่อะไร ไขมัน ไขมัน และไขมันเชื่อไหมคะว่ามันมีอยู่สามที่ในร่างกาย ในน้ำเลือด ในช่องท้อง ในช่องท้อง ใต้ชั้นผิว เนี่ยสามอย่างเนี้ยค่ะ เชื่อไหมว่าในน้ำเลือดอะไม่สามารถบอกได้นะคะ เครื่องนี้ เพราะการเจาะเลือดเท่านั้นที่จะสามารถบอกได้ แต่ว่าเครื่องนี้สามารถบอกเกี่ยวกับในช่องท้อง แล้วก็ไขมันในร่างกายของเราได้นะคะ อ่า ค่ะ เขาก็เฮ้ย มันอย่างนั้นเลยเหรอ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ เออ มันบอกขนาดอายุเซลล์พี่ด้วยนะ อายุเซลล์อะไร อายุเซลล์ตรงเนี้ย มันเขาจะบอกเลยว่าวันเนี้ยร่างกายเราอะเท่ากับคนแก่หรือคนหนุ่ม อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ น้ำหนัก น้ำหนักนะคะ สี่สิบเก้าจุดสาม ไม่แปลกเลยค่ะ จริงๆแล้วอะเราอะโปรแกรมนี้นะ ไม่ได้เป็นโปรแกรมที่ลดน้ำหนัก เพราะว่าอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมรีบอร์นนะคะ ที่ทำงานควบคู่กับระดับเซลล์และระดับฮอร์โมนในร่างกายเรา อันนี้เขาชื่อว่ารีบอร์นนะคะ สามารถเปลี่ยนยกเครื่องหรือว่าเปลี่ยนร่างให้เราได้เลยนะคะ สี่สิบเก้า ค่ะ อย่างที่เล่าไปแล้วเนาะ ที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรามาโฟกัสที่ไขมันค่ะ ยี่สิบสี่จุดแปด ยี่สิบสี่จุดแปด ตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใบฝั่งนู้นนะมันจะมีค่าให้ดูเนาะ พี่จะค่าเลยว่า ยี่สิบสี่จุดแปด อะจริงๆ ตรงนั้นอะเขาบอกว่าเราอ้วนนะ อ่ะ เพราะนี้เอาจริงน้ำอะเป็นคนที่ตัวเล็กมากๆเลยนะ ทำไมค่าบอกว่าอ้วนล่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ไขมันอะค่ะ มันกำลังเตือนเราแล้วว่าเราอะค่ะ เป็นกำลังเป็นคนที่อ้วน จริงๆอะตัวไม่ใหญ่เลย แต่ค่าไขมันเรานี่แหละค่ะ มันบ่งบอกว่าเราอะค่ะ เป็นคนที่อ้วนแล้วนะคะ ก็จะมีขีดต่อไป มันจะบอกว่าอ้วนอันตราย ก็ยังดีนะคะ ว่าเรายังแค่อ้วน แต่ว่าวันนี้ถ้าเราดูแลทัน เราจะไม่กลายเป็นคนอ้วนอันตราย ค่ายไอ้หน้านั้นไปด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ กล้ามเนื้อจริงๆอะค่ะ ค่ายได้หมดทุกอย่างเลยที่เป็นตัวน้ำอะค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราเราจะจำคำนี้ไว้นะคะ สิ่งที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ อย่าให้มันนะคะ มาบดบังสิ่งที่ดีกว่า พี่อาจจะไม่ได้แบบว่านั่นนะ แต่พี่จะอธิบายไปทีละนั้นๆเลยนะ เราสามารถจับไปใช้ได้เลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นกล้ามเนื้อนะคะ เอาจริงๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ปกติดีนะคะ แต่วันนี้ค่ะ วันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนที่สุขภาพดีอะค่ะ เราต้องมีอะค่ะ กล้ามเนื้อทั้งหมดอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย นะคะเราจะถือว่าเป็นคนที่สุขภาพดีเพราะค่าเขาดีอยู่แล้วนี่แต่ถ้าเกิดว่าค่าเขาอยู่แค่หกสิบโอ้โหพี่ยิ่งขยี้ใหญ่เลยโอ้โหพี่กินนิดหน่อยก็อ้วนนะเนี่ยอุ้ยแบบ inner จัดเลยโหแค่บางทีพี่เชื่อไหมถ้าสมมติไปเจอคนที่มีค่าหกสิบนะคะพี่เชื่อไหมว่าแค่เดินผ่านเราก็อ้วนแล้วค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเจ็ดสิบเอ็ดเจอเจ็ดสิบเอ็ดอะค่ายไปเลยตรงที่ว่าวันเนี้ยเชื่อไหมคะว่าเจ็ดสิบเอ็ดก็ยังปกติค่ะพี่แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากเป็นคนที่อ้วนยากที่สุดแล้วก็แบบเป็นคนที่สุขภาพดีอะคือแปดสิบเลยค่ะพี่อ่า แล้วก็ห้าจุดชมชมไม่ต้องนานอย่าไปชมนานอุ้ยพี่กินน้ำดีนะเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่อ่ะต้องชมชมไม่ต้องนานค่ะ ระบบการเผาผลาญนะคะก็โหจริงๆระบบการเผาผลาญก็จริงๆอะค่ะพี่พอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะระบบการเผาผลาญเราก็ลดลงเป็นธรรมดาเนาะแต่จริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าเราอะค่ะมีระบบการเผาผลาญที่ดีพี่เคยเห็นคนที่แบบว่าเขากล้ามเนื้อเยอะไหมคะกล้ามเนื้อเยอะเมื่อมีเตาเผาอยู่ในร่างกายระบบการเผาผลาญเขาก็จะดีมันจะสอดคล้องกันระหว่างกล้ามเนื้อกับระบบการเผาผลาญนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อเยอะเท่ากับมีเตาเผาในร่างกายเนี่ยค่ะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทอ่ะเอ้ย หนึ่งพันเก้าสิบ เปอร์อ่าแคลนะคะก็คือจริงๆแล้วค่ะมันเป็นจำนวนโควต้าในการกินของเราแต่ละวันเนาะเอาจริง กินข้าวหนึ่งมื้อค่ะหกร้อยเก้าสิบแคลแล้วยังไม่รวมกับชากาแฟหุย ทั้งเนี้ยค่ะได้แค่ข้าวหนึ่งจานชากาแฟหมดแล้วค่ะโควต้านั้นแต่สรุปแล้วค่ายได้อย่างตรงที่ว่าวันนี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะเราจะกินข้าวหนึ่งมื้อแล้วก็ชากาแฟแค่นั้นเพราะเราต้องกินข้าววันละสามมื้อจริงไหมคะเนาะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่กินเกินพันพันเก้าสิบเท่าไหร่ก็คือไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าน้ำมีพุงไงค่ายไปที่พุงเลยสะสมไปได้ค่ะน้ำก็คือสะสมไปที่พุงเรานี่แหละเพราะอะไรที่เราบอกว่าพอเราเริ่มแบบอายุมากขึ้นอะยิ่งมีลูกด้วยไขมันมันก็สะสมที่ไหนคะพุง พุงเลยขยี้ไปตรงที่พุงเลยค่ะเพราะว่าน้ำมีปัญหาที่พุงขยี้ไปตรงนั้นแหละค่ะก็นั่นแหละค่ะอันนี้ค่ะจริงๆแล้วเราอาจจะให้ความรู้เขาด้วยนะคะว่าวันนี้เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเราอะค่ะต้องมีระบบการเผาผลาญนะคะเรียกว่าจำนวนแคลในร่างกายโควต้าในการกินนะคะก็คือพันสามอย่างน้อยๆเลยนะคะโอ้อันนี้ค่ะโอ้พี่น้อยมากเลยอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะพูดของเขาเองอุ้ยทำไมพี่มีน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย เราชวนให้เขาคิดไปด้วยเลยว่าเขาน่ะมีน้อย นะคะอุ้ยชมอีกแล้วกระดูกดีถือว่าใช้ได้นะคะถือว่าพี่พี่ก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเนี่ยอ่าขอจบไม่ต้องชมนานนะคะแล้วก็ด้วยอายุเซลล์ค่ะจริงๆแล้วอ่ะก็พี่ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขภาพดีแบบว่าดูแลตัวเองดีน่าจะกินอาหารที่มีประโยชน์เนาะก็เลยแบบอายุเซลล์อ่ะยี่สิบเจ็ดเนาะเพราะจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเรามีสุขภาพอยากมีสุขภาพที่ดีอะค่ะเราต้องมีอายุน้อยกว่าอายุจริงอะค่ะ เจ็ดถึงสิบ ปีเนาะ ก็ขายไม่นานค่ะอาจจะบวกให้ความรู้เขาจะชอบในการที่ที่เราให้ความรู้เขาอะค่ะโอ้แต่ว่าเนี่ยค่ะช่องท้องจริงๆช่องท้อง เราดูจากภาพนี้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะหนึ่งถึงสามนะ ก็ถือว่าปกติแต่จริงๆแล้วอะค่ะขายได้ต่ออีกเพราะอะไร เพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะสี่แล้วอะ เพราะวันนี้ค่ะ เราป้องกันไว้ดีกว่าที่เราอะแก้ยาก เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นโรคอะไร เราก็อาจจะไม่ต้องใช้คำว่าป้องกันดีกว่ารักษาเนาะแต่จริงๆแล้วค่ะ เชื่อไหมคะว่าถ้าเลยสี่ไปแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วอะโดยทั่วไปอะซ้ำบางคนอะก็ยังมีโรคบางโรคด้วยนะโรคอะไรอะโรคที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะ ที่มีพุงนี่แหละ อ่ะที่มีพุงนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเลยซี่ไปแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ มายกชุดเลย เพราะว่าโรคชุดอะค่ะ ที่เราที่เรารู้จักกันดีอะค่ะ มันมาจากไขมันในช่องท้องนี่แหละค่ะ อ่า ประมาณนี้ถ้าให้พี่ค่ายนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะอย่างกับน้องคนที่เล่าให้ฟังเมื่อตะกี้เนาะพี่ก็สามารถค่ายจากแผ่นเนี้ยแผ่นเดียว อ่า นั่นแหละค่ะ เราค่ายค่ะ ประมาณว่า พูดอะค่ะ ให้กลัวยั่วให้อยาก แล้วก็ฝากให้คิด คิดตามไปด้วย คิดตามไปด้วย ระบบการเผาผลาญเธอเนี่ยกินได้เท่านี้แหละ แล้วกินกินแล้วไปไหนอะทำไมมีน้อยจังกินแล้วอะถ้าเกิดกินเกินสะสมไปอยู่ที่ไหนที่พุงไง เน้นเน้นไปที่จุดอะค่ะ ไปที่จุดปมด้อยของเขาหรือว่าจุดที่เขาอะ รู้สึกว่าอยากจะแก้ไขอะค่ะ เราต้องเป็นนักแก้ปัญหาให้เขาเขาจะรู้สึกว่าเออถ้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะให้เราดูแลนะค่ะ แต่พอจบแล้วอะค่ะ พี่ก็บอกว่าวันนี้ค่ะ ถ้าวันถ้าถ้าดูจากในใบนั้นนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอยากให้จบอะค่ะ คือรีบอลถ้ารีบอลมันจะจบ เพราะว่าวันนี้ค่ะรีบอลจะทำงานควบคู่กับระดับเซลล์และระดับฮอร์โมนเรา เพราะว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราไปยุ่ยๆแล้วอะค่ะ เราไม่ตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนที่ขาดอะเหมือนถูกบังคับอะค่ะ ตัดแต่ส่วนเกินแต่ไม่เพิ่มส่วนที่ขาดอะเราก็ไม่สามารถที่จะลดได้จริงๆค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ค่ะ ปิดได้เลย พี่เอามาเลยโอนตังปุ๊บ จบค่ะ
ยอด